เดี๋ยวเด้อ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ปายามารดน้ำข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะ หน้าแล้งแล้วจ้าทุกคน ไม่ได้รดวันหนึ่งก็โอ้ยแห้ง ดูเนี่ยเนี่ยแมงเต่าทองมาอีกแล้ว แมงเต่าทองตามอาละวาดเนาะ ให้ดูบรรยากาศไปด้วยตอนตอนตอนสวยๆไม่ใช่เช้าๆด้วยจ้ะ ตอนสายโดแล้ว เพราะว่า วันนี้ เสร็จงานช้า ลงแปลงผักช้า ข้าวโพดปะยาก็เหี่ยว ปล่อยน้ำลงเลยจ้ะ ทุกคน ท่านี้เขาก็จะมาดู บ่อแหนแดงปะยานี่ปะยาจะ ทำยังไงก็จิ้งหรีดคุณจิ้งหรีด น่าจะมี จิ้งหรีดเจาะเลาะขังเนี่ยพยางนะทำให้น้ำออกได้เนาะ ปกติดินดินทางใต้พยางเขาจะไม่นิ่มอย่างนี้เนาะแสดงว่าน้ำซึมออก พยางรั่วก็ว่าพยางเออก็เท่าก็พยางรั่วแหละจิ้งหรีดเขาเจาะ แล้วเขาน่ะเออ แมงจิ้งหรีดหรือแมงกะซอนจ้ะตกลง แมงกะซอนเออไม่ใช่จิ้งหรีด กระซอนตัวที่ชอบมุดอยู่น้ำขี้ดินนั่นนะ น่าจะเป็น ที่ที่เขาอยู่มั้งตรงนี้มันก็เขาก็อยู่ทั่วไปเลยเนาะ ดู เจอรูหนึ่งแต่ว่ารูรูที่เจอน่ะเขาอยู่ระดับนี้ ระดับน้ำแห้งแต่น้ำยังแห้งอยู่เรื่อยๆแสดงว่าน่าจะเจาะอยู่ระดับไต่น้ำไปอีก ยังหาไม่เจอนะจ๊ะเนาะ มีทางเดียวทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยแล้วก็ พยายามเติมน้ำเอา นี่จ้าแหนแดงหน้าแรง ถามว่าเขา มีผลไหมดูสแลมปะยามันไม่ใช่สแลมเนาะมันเป็นตะข่ายเขียวมันก็กันแดดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เขาก็จะเป็นแบบว่าโดนแดดแล้วก็แดงเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งเนาะ เราก็เดินช้ากว่าหน้าฝนด้วยสังเกตดูนะ เดี๋ยวปะยาถอยน้ำข้าวโพดก่อน รดน้ำข้าวโพดจ้ะทุกคนเพราะว่าข้าวโพด เขาต้องการน้ำหลายเนาะ เอาเหยียบยอดผักเจ้าของอีกบัดนี้ ออกมาทำไมล่ะคุณหญิง คุณหญิงยอดผัก รดเอาไว้ วันนี้ก็ รดให้ช่ำๆไปเลยเนาะจ้ะเนาะนานๆจะมีเวลามา เอาน้ำลงให้เขา บวบปะยาก็แห้ง แกงแดง ปลูกผักนานนี่ก็ต้องทำใจ เนาะจ้ะเจอทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกแมลง ความแห้งแล้ง อืม ได้กินก็ได้กินตัวบัดทีนี้ <laughs> ดูแดกดูดอกว้า โทษค่ะพูดผิด ไม่ใช่พูดผิดหรอกมัน พูดเร็วพูด ก็จะจะเพี้ยนไป ทำอื่นอยู่เลยเลย ดูดอกแหนแดงเขา แตกต่างจากหน้าฝนมากเลยอะ หน้าฝนนี่เขียวเขียวตลอดเวลาเนาะเพราะอากาศเขาเย็นแล้วอีกอย่างสแลมปยามันเป็นแค่ชั้นเดียวเนาะ กันกันแดดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะกันได้อยู่หรอกครึ่งหนึ่งก็จะได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าก็เป็น ตะข่ายเขียวอันหนึ่งตะข่ายเขียวเขาไม่ได้กันแดดอะไรได้เลยนะ ถ้าเป็นสแลมอะใช่อยู่ แต่คราวนี้สแลมของปยามันชั้นเดียว แดดสู้แดดไม่ไหวหรอกแต่ก็ พอได้สักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอามันไม่ได้ถึงห้าสิบหรอก ถ้าสองชั้นนะถึงจะได้สักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เต็มร้อยเนี่ย แต่ก็ต้องทำใจเนาะเดี๋ยวหน้าฝนเอาใหม่เนาะ หน้าฝนเขาค่อย เริ่มใหม่อันนี้เขาก็ไม่เป็นอะไรหรอกแต่ดอกเพียงแต่ว่าดอกเขาออกแดงๆเนาะ ก็ดูข้าวโพดปะยาว่าอะไรกินก็ไม่รู้ ใบ น้ำหล่อเลี้ยงหมดละ ขาวจุนพูนเลยปะยาไม่ได้ฉีดยาเนาะ ไม่ได้มาค่อย สนใจเขาด้วย เอาแต่น้ำให้เขาพอ ถึงเวลาก็ ปุ๋ยขี้งัวมาลง เนี่ย ไม่รู้แมงอะไรแมงกลางคืนหรือแมงกลางวันกินก็ไม่รู้ มากลางวันก็เห็นแมงกลางคืนไม่เห็นหรอก ใส่แมงคืน <laughs> ตอนนี้ก็ต้องให้น้ำเขาเยอะๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เดี๋ยวป้ายาก็จะเว้น ไม่ลดบ่อยดอก เนาะ ลดรอบนี้ก็ อีกหลายวันแล้วจึงจะมาลดให้ใหม่ ปลูกผักหน้าแล้งต้องทำใจด้วยจ้า และอีกอย่าง สายยางมันไม่มีต่อมาจากตรงนี้นะถ้าต่อตรงนี้ได้ก็ ลดได้บ่อยอยู่อันนี้ต้องไปลากกันมา ใช้สายที่ต่อน้ำใช้เข้าบ้านเนาะ ทุกคนดูดิ ดูบรรยากาศตอนสายๆดิเนี่ย ขนาดสายยังขนาดนี้ เที่ยงจะขนาดไหนจ้ะ อันนี้ก็ได้อีกหลายวันนะเนี่ยที่เขาลดให้เขาเนี่ย ชุ่มฉ่ำไปเลยเอาฉ่ำๆไปเลยเนาะ ดูอัน เขาเรียกอะไร บวบอู้นึกก็ไม่ออกถ้าพอจะนึกไม่ออกเด้อ บวบอันนี้กระเพราแมงลักเราก็ติดแล้ว แมงลักก็ติดแล้วจ้ารอแต่ เขา ฟื้นตัวอีกนิดหนึ่งกำลังแตกใบ นี่บวบ บวบปลูกยอดให้เมื่อวาน วันนี้พุ่ง พุ่งขึ้นไปสูงลิบ อุ้ย รถไหลลงขอบบ่อ อุ้ยลงขอบบ่อ นี่แหละปลูกผักนาแดงถ้าไม่มีแหล่งน้ำแล้วก็จบเลยเด้อทุกคน ใช้น้ำหลาย โดยเฉพาะแดดลมแดดลมยังแห้งเร็ว หน้าดินขาวก็เต้นเลย แล้วข้าวโพดเธอใช้น้ำเยอะด้วย กินน้ำเยอะ คุณนา กัดจนปลายหมดแล้วนี่บัดที่นี่ เออ เอาเด้อได้กินก็ได้กินเด้อบัดที่นี่เด้อ แมงหลายแท้ๆหน้าแรง ไม่ได้ฉีดยาจ้าเขาก็เลยจะมาสุมอยู่นี่เนาะ สุมอยู่นี่ เอาเอาที่สบายใจเลย แบ่งกันกินมั่งเด้อ น้ำก็นักปุ๋ยก็นักเด้ข้าวโพดไม่ธรรมดาดอกเด้ ใครปลูกข้าวโพดขายนี่โอ้โหสุดยอดเลย เหี่ยวไปหมดผักก็ได้ เห็นขาวๆไม่ใช่ว่าเขาจะตายนะคะ เอ่อ แมลงดูดน้ำหล่อเลี้ยงไปหมดแล้วใบขาวโพลนเลย ใบเป็นใบหัวงอกไปเลย เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่ตายเด้อทุกคน เขาดูดน้ำหล่อเลี้ยงไปหมดละจักแมงอะไรไม่รู้ หน้าแรงแมลงหลาย อ้าวไม่ถึง <laughs> สายยางหมด ข้าวโพดพอแล้ว นี่เราก็จะใส่ผักเรามั่ง วันนี้พักดีใจแล้วได้น้ำชุ่มฉ่ำ งานหลายเนาะวันวันหนึ่งกว่าจะวนมาหาผักยา ปยาก็จะเอาน้ำใส่บ่อแหนแดงอีกแล้วจ้ะนั่นแหละน้ำบ่อแหนแดงเขายุบเนาะ โอเคเสร็จแล้วรดเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้าเดี๋ยวไปเจอกันคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ จะไปไหนอีกจะถ่ายอะไรให้ดูอีกร้อน <laughs> คือทอก็แดด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจกันตลอดเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและดูแลตัวเองด้วยเด้อ ช่วงนี้แดดร้อนเย็นแดดแดดร้อนแดดก็ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเด้อจ้าขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆ ไร้โรคไร้ภัยเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ สู้ๆต่อไปขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะปะยาไปแล้วไป